แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะนำสินค้าจากกลุ่มอนุรักษ์หัตถกรรมเย็บปักถักร้อยจากจังหวัดนนทบุรีมาฝากคุณผู้ชมครับพบกับทั้งสองท่านนะครับคุณอารีวรรณแล้วก็คุณกนกวรรณสวัสดีครับ เห็นบอกว่ากลุ่มอนุรักษ์หัตถกรรมจากจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเกิดขึ้นภายใต้วิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมนั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ ตรงตอนนั้นน่ะมันเรื่องเรื่องเรื่องการทำงานทุกอย่างมันก็ก็ก็แย่ไปหมดนะฮะพอดีว่าได้เห็นโฆษณาทางทางหนังสือทางทางสื่อ
ครับ
ทางสำนักงานพัฒนาพัฒนาฝีมือแรงงานนนทบุรีเปิดรับสมัครอบรมอาชีพ
อืม
อือก็ ไปไปไปเรียนรู้แล้วก็มาลองลองลองทำกันก็กับพี่เขาเนี่ยค่ะ มาลองทำกันว่าเราจะเริ่มต้นอะไรดีเรามีความถนัดทางไหนอ่าเราก็พอดีทางทางทาง สำนักงานเปิดฝึกอาชีพเรื่องเรื่องงานพื้นพื้นฐานเย็บปักถักร้อยอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ
ก็เอามาประกอบ
ใช่ค่ะ
ประกอบกันเป็นชิ้นงานเล็กๆเริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆขยายงานเรื่อยๆ
ครับ
จากการทำงานแค่ไม่กี่คนปัจจุบันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบห้าปี
ค่ะ
คุณพี่ทั้งสองท่านเนี่ยเข้าร่วมตั้งแต่
ค่ะ
สี่สิบ เลยไหมฮะ
ประมาณนั้นค่ะเพราะว่าช่วงนั้นคนตกงานเยอะ
ก็
อืม
แล้วก็โรงงานก็ปิด
อืม
ครับ
แล้วก็การถูกเลิกจ้างให้ออกจากงานน่ะ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องดิ้นรนล่ะเราก็หาข่าว
อืม
ไปว่าที่ไหนมีการฝึกอาชีพมีการสอนงานให้เราบ้าง
ครับ อืม
เราก็จับในสิ่งเล็กๆน้อยๆจับชาวบ้านในชุมชนน่ะ
ครับ
ที่เขาไม่มีอะไรทำน่ะ ก็เริ่มมาช่วยกัน
ให้มาช่วยกันทำ
อ่า
ทำว่า คนนี้ทำอะไรได้คนนั้นทำอะไรได้
ครับ
ค่ะแล้วเราก็เลยไปหาเศษผ้า ที่จตุจักร
ครับ
ค่ะ
ก็พอดีมีการประกวดเรื่องสินค้าโอท็อปอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น
อืม
ด้วยการเติมเติมของทางจังหวัด แล้วก็พอมันได้ออเดอร์มามันก็มีการเรียกเรียกข้างบ้านมาทำมาช่วยกันทำแล้วมันก็ค่อยแตกตัวออกไปจนกลายเป็นกลุ่มอาชีพกลุ่ม
ครับ อ่า
ค่ะ
หนึ่งนะฮะ
ครับผมนะฮะอ่ะวันนี้มีสองกลุ่มด้วยกันมีกลุ่มเครื่องประดับหินสีนะฮะมีตรงไหนยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
อย่าง
อืม
อันนี้ค่ะ
เงี้ยฮะ
ครับ นี่คือเราไปดูแบบหรือว่าเราไปเรียนรู้วิธีการทำจากตรงไหนยังไงฮะ
ตรงนี้นะคะเราในความรู้สึกว่า เราเนี่ยเก่งทางด้านเย็บ
ครับ
และคำว่าปักก็คือตัวนี้
เนี่ยฮะงานฝีมือ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถัก
อันนี้จะเป็นเข็มขัดก็ได้เป็นเป็นเป็นที่เป็นไทยก็ได้ฮะ
ร้อย ค่ะเข็มขัด เป็น เป็นประดับตกแต่งคอเสื้อก็ได้ค่ะ
อ่าเป็นไทยได้ด้วย ครับผม
อืม
นะฮะ แล้วมีนี่เป็นหินสี
อันนี้คือการพัฒนาต่อยอดขึ้นแทนที่จะร้อยเป็นธรรมดา
ครับ อืม
นะฮะก็ต่อยอดเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
ค่ะ
แบบนี้เราไปเรียนรู้จากไหนฮะหรือว่าเราดูที่ไหนมา
ก็ เรียนรู้จากทางทางศูนย์ทางศูนย์นะคะ
ทางศูนย์ค่ะ
ครับ
ก็จะมีทางศูนย์ก็จะจัดวิทยากรที่มีความสามารถเข้ามาต่อยอดงาน กันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
นอกจากหินกลุ่มหินสีแล้วก็ยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์กระเป๋าสานด้วย
ค่ะกระเป๋าสาน จะ
อันนี้คืออยู่ภายใต้กลุ่มเดียวกันแต่
เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะใช่
ว่าอาจจะแยกเรื่องของ
แยกกัน
โหมดงานแต่จริงๆคือทุกคนก็ทำทำเป็นไหมฮะหรือว่าแยกเฉพาะด้าน
ค่ะ ทำ อ่า เอ่อแยกจะแยกเฉพาะงานใครมีความถนัดด้านไหนมีความชอบด้านไหนก็ไปเรียนรู้ไปทำกันตรงนั้น
ครับ
อย่างงานสานเนี่ยมันเป็นงานพื้นบ้าน
อืม
เรา ไม่ว่าอันนั้นจะเป็นงานมัดเชือกฟางเป็นการเอาวัสดุที่เขาทิ้งเหลือสมัยก่อนเนี่ยฮะทิ้งก็มามาต่อยอดชิ้นงานเป็นงานมัดเชือกนะแล้วก็อย่างกระเป๋าสานสมัยก่อนเนี่ยมันมันจะเป็นเรื่องของ ไอ้เศษวัสดุที่เขาทิ้งอะค่ะแต่ปัจจุบันนี้พัฒนาเป็นเป็น
ครับ
เป็นของที่มีราคาขึ้นของที่ดูดีขึ้น แทนที่จะเอาเศษวัสดุมา มามาทำแบบสมัยก่อน
เนี่ยฮะ
อันนั้นจากจากผ้าค่ะ
อืม
คุณเหลือจากตัดชุดหรืออะไรก็แล้วแต่มาจะทำเป็นชุดที่เข้าชุดกับที่ที่คุณถือก็เป็นกระเป๋า
ครับ
เป็นเป็นเศษผ้าที่เหลือ
ผ้า เป็นกระเป๋า
อืม
จากเย็บ
ผ้าค่ะมาเพิ่มมูลค่าด้วยการปัก
ค่ะมาเพิ่ม
นี่ดีไซน์สวยงามแล้วก็ดูออกแบบทันสมัยสวยงามนะฮะ
อืม ค่ะ อันนี้ถ้าเป็นชุดก็จะมีต่างหูด้วย
คือ ครับมีต่างหูที่เข้าชุดกันด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองหยิบมาอาจจะอาจจะไม่ได้แมทกับลายเนี่ยนะฮะอ่าครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วแต่ชอบค่ะ
ปัจจุบันกลุ่มอนุรักษ์หัตถกรรมในพื้นที่ของนนทบุรีเนี่ยมีสมาชิกอยู่กี่คนฮะ
เท่าไหร่คะปัจจุบัน
สิบห้าค่ะ
สิบห้าคนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุไหมฮะ
อ่าคือจะเป็นคนดูแลประมาณสิบห้าคนแล้วก็
คนที่อยู่
อ๋อ
กระจาย
กระจายกันไป
กระจายกันไปในพื้นที่อีก
ค่ะ
คือไม่ได้มารวมทำกันที่เดียว
ไม่ได้รวมทำในที่เดียวเป็นงานที่ว่าคุณนั่งทำอยู่กับบ้านก็ได้แล้วก็มาส่งที่กลุ่ม
เฝ้าบ้านได้ค่ะ
ที่คนคนที่ประสานหนึ่งคนนะฮะ
อืม ครับ แล้วองค์ความรู้เนี่ยก็คือมีตัวแทนมาอบรมมี
อบรมจะมีการเรียนรู้กันอยู่เรื่อยๆบางทีคิดแบบใหม่ๆอะไรได้เนี่ยเอ้ยมาลองดูว่าอันนี้ได้ไหมมามาเหมือนกับมามา
ครับ
มาต่อยอดผลิตภัณฑ์ก่อนมาหักล้างกันก่อนแล้วค่อยทำเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
ครับ ครับอย่างของคุณพี่อ่ะที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยดูอะไรเป็นพิเศษฮะ
อ่าเรื่องงานสานค่ะ
งานสานนี่เป็นของคุณพี่เลย
ค่ะ
แล้วก็หินสี
ก็เป็นของ
คุณพี่ดูอ่า
อารีวันค่ะแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ย
ครับ
ช่วงเนี้ยเขาจะชอบ เอ่อเรื่องหมูเนาะ
ครับผมเป็นหินสีมงคล
หิน หินสีเนี่ยใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะเป็น
ครับ
ในเนื้อเนื้อเนื้อหาของ
แบบนี้นะฮะ
อ่า
เขาว่า ถ้าเป็นโรสคอร์ส
ครับ
รักสมหวัง
มัน
อืม
ค่ะ
จะเรื่องเอาเรื่องหมูเข้ามาด้วยค่ะสายหมู
มันเราเอาเรื่องงูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ความเชื่อ
ใช่
เป็นความ
หินนำ
อย่างตัวนี้
เชื่อ
โชคอะไรแบบนี้นะฮะ
เป็นไหม
ไหมทองก็จะเรียกเงินเรียก
ไหมทองเนี่ยฮะ
ค้าขาย
ทองค่ะ
อ๋อ
เวลาคนเขาถามมาซื้อเรากับเราเนี่ยเขาจะถามว่าหินอันนี้ช่วยด้านไหนคะอะไรแต่เราก็บอกว่า
ครับ
เราอย่าเชื่ออย่างเดียวถ้าคุณไม่ทำมาหากินคุณก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ อ่านอกจากให้ความสบายใจแล้วยังให้แง่คิดไปด้วย
ค่ะ ใช่แค่คิดไป
ให้ความ
ครับ
ด้วยค่ะ
เชื่อ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นพลังอะฮะ ค่ะอันนั้นก็จะเป็นจะเป็นจะจะเป็นอะไรนะ
ครับ
อันนี้จะเป็นตาเหี่ยว
อ่าตาเหี่ยวนะ
เอ่อหินตาเหี่ยวอะค่ะ
ความหมายคือ
เหมือนกับให้มีพลังพลังบารมีแล้วก็คุ้มครองสิ่งที่ไม่ดีประมาณนี้
ครับ นะฮะอ้าวอย่างเงี้ยเส้นเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
แบบนี้จำหน่ายเท่าไหร่ฮะ
อันนี้จำหน่ายประมาณสองร้อยกว่าบาทมันอยู่ที่อยู่ที่ไหม
ค่ะที่ตัวไหมเพราะ
อ๋อ
อยู่ที่ตัวไหมตัวแม่ตัวแม่ไหม
ตัวไหมจะแพงที่สุดของไหม
ครับ
ถ้าแม่ไหมถ้าถ้าช่วงแพงๆอ่ะอันนี้เป็นพันแต่ปัจจุบันก็เต็มที่ก็ประมาณเอ่อสี่ห้าร้อยบาทถึงเก้าร้อยบาทประมาณนี้
อืม
อืม
ครับผมซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยคือกลับเข้ามายังชุมชนด้วย
ค่ะ
กลับเข้ามายังกลุ่มผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ
ครับผมนะฮะอ้าววันนี้ NBT ช่วยขายแล้วจะไปซื้อทั้งหินสีทั้งเรื่องของกระเป๋าสานเนี่ยไปที่ไหนยังไงฮะติดต่อได้ยังไงเอ่ย
อ่าติดต่อกับคุณอาริวันได้เลยค่ะเขาจะเป็นตัวแทนเรื่องเรื่องการจำหน่ายของกลุ่มอะฮะ
ครับ
ค่ะเบอร์
เชิญครับอ่า
เบอร์โทรค่ะ
ค่ะเบอร์โทรนะคะ เออในกลุ่มหัตถกรรมอนุรักษ์หัตถกรรมเย็บปักถักร้อยเบอร์โทรศูนย์หกเก้าเอ้ยไม่ใช่ศูนย์เก้าหก
ครับผม
เก้าหนึ่งเก้านะคะสองหกสี่ห้า
ศูนย์ เก้า หก เก้าหนึ่ง
ค่ะ
เก้า สอง หก สี่ ห้านะฮะสามารถโทรศัพท์ไปได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผม ทั้งสองประเภทเลยไหมฮะทั้งหิน
อ่า
ค่ะ
สี
ค่ะ
สองประเภทแล้วก็ยังมีตัวนี้นะคะเนี่ย
เป็นงาน
ครับ
ทำจาก
งานผ้าอัน
เงินผ้า
งานผ้า
นั้นก็คือเป็นการต่อยอด
ค่ะ
ได้หมดเลยนะฮะเรามีช็อปไหมฮะอยู่ในพื้นที่นนทบุรี
อ่า อ่ามีช็อปไหมปกติแล้วมันจะเหมือนกับ เราจะไปขายตามงาน
ขายตามงานของ
อ๋อไปตามงาน
ค่ะ
หน่วยราชการจัด
แล้วก็ออเด
อืม
ขึ้น
อร์ส่วนตัวด้วยประมาณนี้
ค่ะ
ครับผม
เอ่อแต่ละคนถ้ามีออเดอร์มาก็จะมามาแชร์กัน
ครับถ้าคุณผู้ชมไปในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะแล้วก็ไปพบกับกลุ่มอนุรักษ์หัตถกรรมเย็บปักถักร้อยอย่าลืมอุดหนุนด้วยวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าอีกที่หนึ่งก็เข้าติดต่อเข้าไปได้ที่ศูนย์นนทศูนย์พัฒนาฝีมือฝีมือแรงงานนนทบุรีจะเป็นตัวประสานเชื่อมต่อแล้วก็การต่อยอดชิ้นงานเนี่ยค่ะ
ครับ ครับได้ครับ ครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ
ค่ะ
NBT มีคำตอบในวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำ